สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับวันนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับขออนุญาตมาแบ่งปันนะครับตอบคำถามในส่วนของร้านค้านะที่จะเข้าร่วมโครงการซึ่งเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับขอบคุณข้อมูลจาก www.raochana.com ด้วยนะครับมาดูคำถามแรกเลยนะครับนะฮะคำถามนี้ถามว่านะครับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับคนละครึ่งและโครงการธงฟ้าที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินแล้วต้องลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการเราชนะผ่านเว็บไซต์หรือไม่อันนี้คือร้านค้านะครับที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแล้วก็ร้านธงฟ้าอยู่แล้วนะครับมาดูคำตอบเนาะร้านค้าโครงการธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและร้านค้าคนละครึ่งไม่ต้องลงทะเบียนสมัครใหม่สามารถทำการอัปเดตแอปพลิเคชันถุงเงินให้เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันเพื่อรองรับปุ่มเราชนะที่ได้ตั้งแต่วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไปนะครับผมก็แน่นอนครับเมื่อท่านเป็นอัปเดตเวอร์ชันปัจจุบันแล้วเนี่ยนะครับทางด้านของวันที่ 3 กุมภาพันธ์เนี่ยนะก็จะมีการเป็นเขาเรียกว่าแสดงปุ่มไม่ว่าจะเป็นไอคอนของตัวเราชนะนะหรือจะเป็นในส่วนของรูปนะที่เป็นรับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถูกไหมในส่วนของคนที่มีแอปถุงเงินนะครับที่จะรองรับนะฮะแล้วก็สรุปง่ายๆคือไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับแค่มีการอัปเดตเวอร์ชันนะอันนี้สำหรับคนที่มีแอปถุงเงินนะย้ำนะร้านที่มีแอปถุงเงินท่านก็ทำไมครับในเรื่องของการเข้าไปแล้วก็อัปเดตเข้าไปที่ไหนท่านเข้าไปที่ Play Store นะฮะหรือ App Store ก็แล้วแต่แล้วก็ค้นหาคำว่าถุงเงินของท่านเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีคำว่าอัปเดตเวอร์ชันท่านกดอัปเดตเลยนะครับอาจจะรอนานนิดนึงขึ้นอยู่กับความแรงของ Wi-Fi ของท่านเมื่อทำการอัปเดตเรียบร้อยท่านก็เปิด Open ขึ้นมานะแล้วก็เข้าไปปกตินะครับมันก็จะมีวันที่ 3 กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับก็จะมีปรากฏนะครับข้อมูลไอคอนต่างๆไม่ว่าจะเป็นการรองรับนะโครงการเราชนะใหม่นี้ถูกปะแล้วก็ในเรื่องของใครที่อยู่โครงการคนละครึ่งก็จะมีไอคอนนะครับที่ปรากฏตามมานั่นคือการสามารถรองรับบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เขามาใช้จ่ายกับท่านได้นะครับผมก็เพิ่มขยายฐานลูกค้าเพิ่มเติมนะก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับมาดูคำถามต่อมาครับร้านค้าที่สามารถเข้าร่วมโครงการเราชนะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรมาดูกันครับผู้ประกอบการร้านค้าหรือบริการร้านย่อยที่สามารถเข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับ 1 ต้องเป็นร้านธงฟ้า 2 ร้านค้าในโครงการคนละครึ่งและ 3 ครับกลุ่มบริการที่สามารถเข้าร่วมโครงการโดยมีรายละเอียดลักษณะงานและเอกสารหลักฐานยืนยันการประกอบกิจการอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราแบ่งปันไปในคลิปก่อนหน้านะท่านไปหาดูรายละเอียดได้นะสำหรับกลุ่มใหม่ก็คือกลุ่มที่กำลังจะเข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับ ต่อมาครับผมนะฮะมาดูในเรื่องของร้านค้ากลุ่มบริการที่สามารถเข้าร่วมโครงการเราชนะมีประเภทใดบ้างโอ้โหเพียบนะฮะต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับเพียบเลยนะครับกลุ่มที่1ครับเป็นกลุ่มขนส่งสาธารณะได้แก่แท็กซี่รถตู้ให้บริการสาธารณะประจำทางรถจักรยานยนต์รับจ้าง3ล้อเครื่อง3ล้อถีบรถ2แถวอันนี้เป็นกลุ่มขนส่งนะต่อมาครับกลุ่มสุขภาพความงามก็ได้แก่นะครับร้านนวดหรือสปาร้านตัดผมร้านเสริมสวยทำเล็บเนี่ยเข้าหมดเลยนะต่อมาครับกลุ่มบริการด้านสุขภาพและการแพทย์ก็ได้แก่สถานพยาบาลประเภทที่ไม่รับผู้ป่วยค้างคืนวงเล็บคลินิกแพทย์แผนจีนนะครับคลินิกวงเล็บรักษาการแพทย์เสริมความงามทันตกรรมและก็อื่นๆนะนี่เป็นกลุ่มที่3กลุ่มที่4ครับเป็นกลุ่มผู้รับเหมานะงานช่างทำความสะอาดอะไรพวกนี้นะครับได้แก่งานก่อสร้างขนาดเล็กให้บริการทำสวนหรือตกแต่งสวน ตัดเย็บซ่อมแซมสินค้าเสื้อผ้า ซ่อมรถยนต์รถจักรยานยนต์นะฮะซ่อมรถจักรยานเนี่ยได้หมด ซ่อมสาธารณูปโภคเช่นซ่อมไฟฟ้าประปาแอร์รับเหมาทำความสะอาดหรือฆ่าเชื้อฉีดปลวกนะครับซักรีดอย่างนี้เป็นต้นนะฮะนี่คือกลุ่มรับเหมา กลุ่มสุดท้ายได้แก่กลุ่มให้บริการที่พักหรือสถานที่ได้แก่โฮมสเตย์หอพักแมนชั่นอพาร์ตเมนต์แฟลตนะครับ หมายเหตุนะฮะต้องมีใบอนุญาตประกอบกิจการที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลายท่านก็ถามว่าเฮ้ยเราไปจ่ายในส่วนของหอพัก จ่ายค่าเช่าได้ไหมอย่างเงี้ยครับผมก็ชัดเจนนะครับแต่ที่จะต้องทำได้ท่านจะต้องไปบอกเฮ้ยเถ้าแก่นะรบกวนในเรื่องของการเข้าร่วมโครงการอะไรครับเราชนะหน่อยนะ นะครับถึงจะใช้งานได้ถ้าไม่สมัครเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้นะ นะครับผมก็ถือว่าเป็นยังไงก็ให้ลองศึกษาข้อมูลนะครับแล้วก็ถ้าทางด้านของเจ้าของกิจการนะครับหอพักต่างๆเนี่ยนะครับอยากจะเข้าร่วมโครงการก็ศึกษาข้อมูลนะเข้ามาดูที่ช่องเราได้ก็ถือว่าสอนและวิธีการการสมัครไม่ได้ยากเลยนะครับลงรายละเอียดให้นะครับเนี่ยยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่สอบถามมาเนาะว่าจ่ายค่าที่พักได้ไหมได้ครับแต่ว่าภาคกิจการหรือร้านนะครับที่ดูแลไม่ว่าจะเป็นหอพักนะฮะต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะต้องลงสมัครแอปพลิเคชันถุงเงินด้วยนะครับถึงจะรับบริการจากเราได้อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะนี่คือคำถามเกี่ยวกับกลุ่มบริการที่สามารถเข้าร่วมโครงการเราชนะเนาะมีประเภทไหนบ้างก็มีอยู่ด้วยกัน5กลุ่มครับกลุ่มขนส่งกลุ่มสุขภาพความงามกลุ่มบริการสุขภาพและการแพทย์กลุ่มรับเหมานะครับงานช่างทำความสะอาดและก็กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มบริการนะครับที่พักหรือสถานที่เนาะโอเคนะครับต่อมาครับผมนะร้านค้าใดบ้างไม่สามารถเข้าร่วมโครงการเราชนะได้มาดูกันนะครับ ก็จะเป็นนะครับร้านที่เป็นนิติบุคคลยกเว้นกรมขนส่งมวลชนสาธารณะตามที่โครงการกำหนดนะครับเช่นรถไฟ รถโดยสารประจำทางสาธารณะเรือโดยสารสาธารณะเป็นต้นนะครับต่อมาครับไม่มีสถานประกอบการเป็นหลักเป็นแหล่งที่ชัดเจนและตรวจสอบได้ยกเว้นกรมขนส่งสาธารณะตามที่โครงการกำหนดเช่นแท็กซี่นะครับรถจักรยานยนต์รับจ้างเป็นต้นอันนี้ก็เป็นลักษณะที่แบ่งปันข้อมูลนะครับคำถามต่อมาครับผมขั้นตอนของการเข้าร่วมโครงการสมัครเนี่ยนะครับของผู้ประกอบการประเภทบริการต้องทำอย่างไรบ้าง นะครับผมก็แน่นอนครับต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยแบบบุคคลธรรมดา สมัครร้านค้านะครับเข้าไปที่ www.raochana.com ซึ่งท่านก็ไปดูวิธีการสมัครนะคลิปก่อนหน้าได้เลย 3 ครับสมัครแอปพลิเคชันถุงเงินณสาขาธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศได้หรือท่านจะดาวน์โหลดไม่ว่าจะเป็น App Store หรือ Play Store นะครับผมก็สามารถที่เข้าไปค้นหาคำว่า ถุงเงินนะฮะแล้วก็ดาวน์โหลดมาติดตั้งไว้ได้นะครับ 4 เจ้าหน้าที่โครงการติดต่อผู้สมัครและตรวจสอบคุณสมบัตินะครับหลังจากที่ท่านลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com นะภาคของอะไรครับสถานประกอบการนะฮะก็เดี๋ยวรอนะในเรื่องของเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมา แล้วก็ท่านก็จะได้รับแจ้งผลนะเมื่อท่านตรวจสอบผ่านแล้ว นะครับท่านก็จะได้รับนะฮะการติดต่อกลับมาว่าอนุญาตนะฮะอนุมัติให้ท่านได้เป็นผู้ที่เข้าร่วมโครงการเราชนะได้ผ่านทางด้านของ SMS นะครับ ต่อมาครับเข้าระบบแอปพลิเคชันถุงเงินเพื่อเริ่มรับเงินนะครับในเรื่องของสิทธิเราชนะจากการรองรับอาทิเช่นนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจน คนที่มีโครงการคนละครึ่งก่อนหน้านะครับจริงๆปัจจุบันก็มีอยู่นะเป็นรอบเพิ่มเติมถูกป่ะแล้วก็ล่าสุดนี้ก็เป็นโครงการที่เรียกว่าเราชนะก็สามารถรองรับได้ทั้ง3กลุ่มใหญ่ๆเลยนะครับ ต่อมาครับผมนะครับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการสามารถรับเงินนะครับสิทธิ์จากผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ประสงค์ใช้สิทธิ์อย่างไรนะครับก็ไม่ยากครับผมขั้นตอนวิธีการเมื่อท่านไม่ว่าจะเป็นอันเดิมทีนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคนที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินอยู่แล้วนะครับหรือถุงเงินของร้านธงฟ้าท่านต้องอัปเกรดหรืออัปเดตเวอร์ชันของท่านเป็นเขาเรียกว่าเวอร์ชันใหม่นะครับวิธีการนะครับก็อย่างนี้ฮะเข้าไปที่แอปถุงเงินเสร็จนะฮะมันจะมีปุ่มที่ขึ้นว่าปุ่มเราชนะท่านก็กดไปเลยนะครับตามด้วยกดปุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะมีตามต่อแล้วก็กดถ่ายรูปนะครับเป็นด้านหน้าบัตรของบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับย้ำถ่ายรูปหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็กรอกจำนวนเงินที่ต้องการชำระสินค้าหรือบริการนั้นๆว่าเท่าไหร่ถูกไหมที่เขามาใช้บริการเสร็จปุ๊บนะครับให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือเจ้าของบัตรกดรหัสซึ่งจะมีรหัสเข้าเนี่ย6หลักจำให้ดี หรือจะสแกนหน้าผู้ถือบัตรก็แล้วแต่ก็ได้เหมือนกันนะครับเลือกเอาจะทำการกดในส่วนของอะไรครับเลขพินหรือเลขรหัสนะครับที่จะอนุญาตเนี่ยรวมไปถึงการสแกนใบหน้าก็แล้วแต่ก็ทำได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็จะทำการบันทึกทำรายการสำเร็จนั่นเองนะครับนี่คือวิธีการครับผมไม่ได้ยากเลยนะครับต่อมา ร้านค้าเราชนะครับจะได้รับเงินจากภาครัฐหลังจากทำรายการวันไหนอันนี้ก็สำคัญครับมาดูกันร้านค้าจะได้รับเงินเข้าบัญชีในวันถัดไปไม่เว้นวันหยุดราชการเช่นสมมุติว่าวันเสาร์ท่านสแกนปุ๊บวันอาทิตย์ท่านก็ได้ตังค์ หรือถึงแม้วันศุกร์ท่านทำการทำเรื่องสแกนเรียบร้อยถูกไหมร้านค้าวันเสาร์เงินก็เข้าเช่นเดียวกันนะพูดง่ายๆทำปุ๊บแล้วก็วันพรุ่งนี้รับเลยนะเป็นแบบนี้ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับต่อมานะครับผมร้านค้าเราชนะสามารถขอรับป้ายสัญลักษณ์โครงการเราชนะได้ที่ใดอันนี้น่าสนใจก็ต้องบอกว่าสามารถขอรับป้ายโครงการเราชนะณสาขากรุงไทยทั่วประเทศโดยแสดงแอปพลิเคชันถุงเงินที่ขึ้นปุ่มเราชนะให้กับเจ้าหน้าที่ครับธนาคารหรือดาวน์โหลดสัญลักษณ์โครงการผ่านเว็บไซต์นี้ฮะเราชนะ .com ได้เอาเป็นว่าร้านค้าที่ดำเนินการอัปเกรดอัปเดตเรียบร้อยเนี่ยนะฮะท่านก็ไปขอป้ายนะทางด้านของธนาคารกรุงไทยสาขาใกล้บ้านท่านเนี่ยไปเอามาเลยนะแล้วก็มาแสดงให้เห็นภาพชัดนะครับว่าร้านของท่านรองรับไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งก็ดีโครงการเราชนะก็แล้วแต่นะครับได้ทั้งอะไรครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนาะแล้วก็กลุ่มอื่นที่ถือแอปพลิเคชันอะไรครับแอปพลิเคชันเป๋าตังนี่นะครับผมก็ถือว่าเป็นการอัปเดตข้อมูลกันนะต่อมาครับร้านค้าเราชนะสามารถทำรายการรับเงินสิทธิ์อย่างไรนะครับผมมาดูกันครับก็สามารถที่จะตรวจสอบได้บนแอปพลิเคชันถุงเงินครับที่มีเมนูรายการย้อนหลังอันนี้ก็สามารถเช็คได้ว่าเฮ้ยเราสามารถสแกนไปมันเงินมันเข้าจริงหรือเปล่าก็ดูรายการได้ในแอปพลิเคชันถุงเงินนี้นะครับคำถามสุดท้ายครับผมสำหรับการดูรายการขายผ่านสิทธิ์ เราชนะของร้านธงฟ้าผ่านเครื่อง EDC ที่เข้าร่วมโครงการจะดูรายการได้จากระบบอะไรในการตรวจสอบรายการขายที่อาจจะมีการติดต่อเข้ามาเพื่อแจ้งยอดไม่ตรงเนี่ยนะครับทางด้านของร้าน EDC หรือร้านธงฟ้านะครับท่านสามารถที่จะติดต่อหรือโทรเบอร์ 021119999 แล้วต่อเบอร์นะครับ3นั่นเองนะก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลได้นะครับอันนี้ก็ขออนุญาตมาไล่เรียงแล้วก็เป็นการแบ่งปันข้อมูลนะสำหรับคำถามที่พบบ่อย นะครับสำหรับร้านค้าที่ต้องบอกว่าคู่ขนานกันไปเนาะเนื่องจากมีประชาชนผู้ที่ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังผู้ที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนแล้วนะครับขาดซึ่งไม่ได้แหล่งที่เราจะไปใช้จ่ายเนี่ยนั่นคือร้านค้านะครับเราก็ทำคลิปที่2ขึ้นมาให้กับท่านได้ดูว่าเฮ้ยจะได้ตอบคำถามได้สบายใจมากขึ้นว่าหลังจากที่ท่านมีแล้วอัปเดตเวอร์ชันแล้วรอการใช้งานแล้วเนี่ยมันมีคำถามอื่นใดที่ท่านอยากจะสอบถามเพิ่มเติมไหมเพื่อให้เกิดความมั่นใจและเข้าใจและจะได้นะครับไม่ได้ผิดเงื่อนไขของโครงการนั่นเองนะครับเอาละถ้ามันมีคำถามอื่นใดนอกเหนือจากนี้นะครับร้านค้าก็เข้ามาพิมพ์แบ่งปันกันได้นะเดี๋ยวยังไงก็จะหาข้อมูลแล้วก็จะตอบคำถามให้กับทางด้านของร้านค้ารับทราบข้อมูลกันนะครับเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องลำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ